สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ มาเยี่ยมพี่สาวนะครับ ก็มาเยี่ยมเยือนกัน ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็มาเมื่อวาน วันนี้ตอนบ่ายก็คงจะกลับที่เคืองในอุบลนะครับ มาดู ผลมวยของวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับศึกมวยดีวิถีไทย มวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับ พร้อมบรรยากาศการแนะนำการส่งราคาให้แฟนคลับทางกลุ่มไลน์ วี ไอ พี นะครับ กลุ่มไลน์พิมพ์ วี ไอ พี เอฟ ซี ของอาจารย์พรมนะครับ ให้กันแบบพี่แบบน้อง ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ และก็มีวิเคราะห์วิจารณ์มวยช่องเจ็ดสีสองคู่ก่อนนะครับ คลิปนี้ ส่วนคลิปต่อไปก็จะลงคู่รองคู่เอกกับคู่เอกของรายการ วันนี้เวลานี้ก็จะมาลงคลิปคู่แรกกับคู่ที่สองนะครับ เป็นมวยรอบปูนเสือ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นรอบรองชนะเลิศ มาดูผลมวยก่อนนะครับมวยศึกมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์ วุฒิเดชนะครับ คู่นี้ผมแนะแฟนคลับให้เล่นไปที่วุฒิเดชนะครับ ก็ราคาต้นๆเบียดนิดหน่อยแล้วก็ยาว ยาวแล้วก็มาเบียดยกสามนิดหนึ่งหลังจากนั้นก็ยาวเลยนะครับ แฟนคลับก็ถ้าเข้าทันก็อาจจะได้เงิน ส่วนคู่ที่สองยอดสยามขึ้นมาเป็นรองครับ ผมแนะให้ทีเด็ดนะครับ ให้แฟนคลับเล่นเป็นทีเด็ดคู่นี้ก็รับนะครับ ส่วนคู่ที่สามฟ้าลั่นนะครับ ผมแจ้งว่าแนะนำแฟนคลับว่า กระดูกดีกว่านะครับเรทเปิดมาแพง รอราคาเบียดค่อยเล่นนะครับ พอยกแรกมานี่ฟ้าลั่นโดนศอกแตกราคามาเบียดเลยนะครับ เบียดมีเสมอในเสมอกันด้วยซ้ำไปนะครับ ผมแนะให้เข้าจังหวะนี้แฟนคลับถ้าเข้าทันเข้าได้ รับเต็มครับเล่นรับนอกด้วย รับสองเด้งต่อนะครับ ส่วนคู่เอกของรายการครับ นาวาเอกกับอภิวัตร คู่นี้ผมแนะนำให้แฟนคลับเล่นเลยนะครับ นาวาเอก วันนี้ได้สูงได้ยาวได้ใหญ่นะครับชั่งน้ำหนักแต่เมื่อวาน วันนี้ก็แปลกนะครับ อภิวัตรปกติเดินดีนะครับ สี่ห้า วันนี้สามยกเดิน อภิวัตรถอยตั้งรับ แต่ไม่ค่อยออกอาวุธครับ ยกสามยกสี่มาเนี่ย นาวาเอกเดิน อภิวัตรถอยครับ ถอยสี่ห้า ทั้งที่ไม่เคยถอยนะครับ ถอยสี่ห้าก็พ่ายคะแนนท้ายๆขาดลอย ผมแนะนำให้แฟนคลับเล่นนาวาเอกตัวเดียวนะครับ คู่นี้ถ้าถ้าใครเล่นก็น่าจะรับเต็ม แล้วมาถึงช่องเจ็ดสีนะครับ คู่แรกนั้นเพชรนำชัยกับเดวิดนะครับ คู่นี้ผมแนะแฟนคลับในคลิป YouTube และก็แนะแนะแฟนคลับทาง กลุ่มไลน์ผมนะครับ ให้รองเดวิดนะครับ ราคาคู่นี้นะครับ เรทเปิดมาใหม่ๆเพชรนำชัยต่อ สองหนึ่งห้าสอง เลยนะครับ แรกๆนั้นเปิดมาที่ สิบเอ็ด แปด ไหล สามสองห้าสาม สองหนึ่งห้าสอง และหลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จนะครับ มีตัวเงินมาไหลลงทางด้านเดวิด สามสองห้าสาม นะครับ แต่ว่าก่อนชกราคาไหลต่อไปที่เพชรนำชัยอีกครั้ง คู่นี้ ผมแนะให้แฟนคลับรองตั้งแต่ยกแรก รองทุกราคาเลยนะครับ แล้วก็เป็น ดั่งใจนะครับแฟนคลับรับเต็มครับสำหรับกลุ่มผมนะครับส่วนคนอื่นไม่รู้นะครับ แฟนคลับรับเต็ม มาถึงคู่ที่สองนะครับธนชาติ comeback เบื้องต้นผมบอกแฟนคลับว่าชอบธนชาติลูกได้ลูกหนักลูกแรง แต่ว่าวันนี้ชอบไม่มากให้รอดูก่อนนะครับเพราะว่าธนชาติ ไม่ได้ซ้อมที่คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับซ้อมที่บ้านเกิด การเตรียมตัวอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับส่วน comeback มาวันนี้มาใหญ่มาสูงน้ำหนักมาดีเนื้อตัวดี ถ้ายังไม่ชอบให้รอดูก่อนนะครับ แฟนคลับก็รอดูราคาไหลเล่นทาง comeback หน้าเดียวได้ใหญ่ด้วยวันนี้ แฟนคลับบางท่านก็เปลี่ยนใจซัด comeback เต็มๆ นะครับ ส่วนคนไหนที่รอตามที่ผมแนะนำก็คงจะไม่ได้เล่นนะครับ มาถึงคู่ที่สามครับเพชรรุ่งกับประกายเพชรนะครับคู่นี้เพชรรุ่งชนะคะแนนขาดลอยได้นับแปดด้วยนะครับ ผมแนะนำว่าให้รอก่อนนะรอราคาไหลค่อยรองประกายเพชร ขึ้นมายกสองก็โดนนับแปดไม่ได้เล่นเหมือนกันครับคู่นี้ เพราะว่าเพชรรุ่งสูงยาวใหญ่นะครับเนื้อตัวมาดีเลยไหลต่ออย่างเดียว บอกให้แฟนคลับรอก่อนวันนี้ตัวเล็กกว่ามาก พอโดนนับแปดก็ไม่ได้เล่นบางท่านอาจจะเข้าเพชรรุ่งได้ซ้ำไปนะครับ มาถึงคู่เอกของรายการครับยอดวิทยากับวรพล วันนี้ยอดวิทยา ต้นๆราคามาเบียด ราคาเรทไหลต่อนะครับต่อมาราคาเรทไหลต่อ ขึ้นมาจริงๆราคาเบียดนะครับเบียด เบียดผมก็ได้แฟนคลับให้เข้ายอดวิทยานะครับได้สูงได้ยาวได้ใหญ่กระดูกกระเดี่ยวดีกว่าการเตรียมตัวดีวันนี้มีหน้าเสือ ของท่านสสนะครับ ของ เยมาน้อยอุดรนะครับอุดอุดรนะครับ วันนี้ แนะให้แฟนคลับเข้านะครับผมให้เป็นทีเด็ด ราคามาเบียดแล้วก็มาช่วงหนึ่งพลิกเป็นรองได้ซ้ำไปนะครับ คู่นี้รับเต็มครับ หมดยกห้าช่วงรวมคะแนนนะครับราคาไปต่อที่วรพลสองหนึ่งสามหนึ่งด้วยซ้ำไป แต่ว่าช่วงนั้นคงไม่มีใครทำอะไรได้แล้วครับ ช่วงรวมคะแนนแต่ก่อนหน้านั้นยอดวิทยาเนี่ย เป็นต่ออยู่ตลอดนะครับ สรุปแล้วสองคู่นะครับวันนี้เดวิดกับยอดวิทยา แฟนคลับที่ตามนะครับน่าจะรับเนื้อ มาถึงบรรยากาศของศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับ คู่แรกนั้นเจ้าเพชรบันดอนเพชรแสงทองกับธนันยิ้มสยามนะครับ คู่นี้ยิ้มสยามมาแทนแต่เดชเปิดมาแพงครับสองหนึ่งสามหนึ่ง นี่ผมเนี่ยแฟนคลับให้เล่นยิ้มสยามนะครับถ้าเล่นได้นะครับ เพราะว่าได้ใหญ่นะครับได้ใหญ่ได้สูงถึงจะมาแทนราคาเรทเปิดมาก็สามหนึ่งแล้วนะครับ แฟนคลับที่เล่นตามตู้เล็กๆก็น่าจะได้เงินนะครับคู่นี้ ราคาเรทเปิดมาสามหนึ่ง ก็ในเมื่อเป็นมวยแทนก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่อาจจะมีคนรองนะครับหน้าตู้แต่ว่าในเวทีก็สามหนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็แพ้คะแนนไปขาดลอยนะครับ ส่วนคู่ที่สองนั้นเสมอสิงห์กับทางด้านเพชรพันฤทธิ์นะครับ ผมแนะให้แฟนคลับเล่นเสมอสิงห์นะครับ ก็ชนะน็อกยกที่สาม ส่วนคู่เอกของรายการนะครับสกุลชัยปวรเดชกับทางด้านแจ็คนกเขากมสิบเอ็ด คู่นี้ผมก็ให้แฟนคลับให้ เล่นแจ็คไปนะครับ ด้วยเหตุผลหลายประการ ในหลายกลุ่ม ที่เข้าไปก็รับเนื้อครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกนะครับเพชรหกเก้าสุราชวันนี้เจอมวยแทนอย่างยอดสุริยา คู่นี้เด็ดเปิดมาก็แพงผมให้ที่เด็ดไปอีกนะครับเพชรก็ชนะน็อกยกที่สามนะครับ เหตุผลก็อยู่ในรายกลุ่มนะครับ ผลอีกคู่ต่อมาก็มีพลอยขาวนะครับชนะคะแนนเจ้าฤทธิชัย โรเบิร์ตสธนบวรชนะน็อกยกที่สามดีเซลเล็กรัตนพานุแล้วก็จะมีโชคบางกอกอะไรยนแพ้น็อกยกที่สามครับให้กับสตาร์บอยเพชรเกตเพชรนะครับ นี่เป็นผลมวยของวันอาทิตย์ที่แล้วแฟนคลับนะครับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับอยากเข้าไปสัมผัสบรรยากาศ ฟรีนะครับฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็พิมพ์เบอร์โทรผมเข้าไปนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ มันก็จะขึ้นไลน์ผมนะครับแล้วก็ทักมาเลยนะครับ ถ้ามีความประสงค์จะเข้ากลุ่มไลน์ผมก็ ทักมาผมก็จะเชิญเข้านะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ที่ผมแนะนำนะครับไลน์พักยก ไลน์พักยกที่สิบสี่นะครับ เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับผมก็สมัครนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแฟนคลับก็เข้าไปสมัครกรอกข้อมูลสมัครได้เลยนะครับ แล้วที่ขึ้นว่า ผู้แนะนำนะครับไม่ไม่ต้องกรอกอะไรลงไปนะครับตามลิงก์ก็จะเป็น ลิงก์เป็นชื่อผมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกรอกตรงนี้ส่วนที่อื่นกรอกได้เลย ผมก็เข้าไปดูในข้อมูลณตรงนี้นะครับมาเล่าสู่แฟนคลับฟัง ในแต่ละชั่วโมงในแต่ละวันสี่ห้าชั่วโมงก็มาลงนะครับว่าเรทไหลต่อใครนะครับไหลรองใคร เรทเป็นยังไงบ้างก็มาเล่าสู่ฟังตลอด แฟนคลับมีโอกาสก็เข้าไปสมัครแล้วก็ไปดูบรรยากาศเองนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งดีๆเลยแนะนำแฟนคลับนะครับผมไม่ได้สมัครเพื่อเข้าไปเล่นนะครับ ผมสมัครเข้าไปเพื่อดูข้อมูล เพื่อนำข้อมูลจากจุดนี้ไปเปรียบเทียบไปวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็นำมาแนะนำแฟนคลับ นำให้แฟนคลับนำไปปรับปรุงแก้ไขปรับเปลี่ยนใช้ในการหาเงินหาทองและเป็นหลักประกันในการ ทำกิจกรรมต่างๆให้กับครอบครัวเราได้นะครับผมแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับ แอท พี เค สองสี่ ที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ มาดูมวยคู่แรกของรายการก่อนนะครับฉลามดำ ในเวทาศาลา หรือเจ้ากสิกรเจ้ามดคันไฟตัวเดียวกันนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราช อายุสิบแปดปีนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตร ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายชอโชคนำชัยนะครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอโชคมีชัย เป็นมวยตีนขวาหนักแรงครับหลักเหลี่ยมดีโดยเฉพาะลูกถีบนะครับถีบได้หนักได้แรงถีบทำลายคู่ต่อสู้ เป็นมวยที่มีอาวุธหลากหลายฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับเก่งในตัวนี้ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าเสือคิมคอรุ่งธนเกียรติ ชนะคะแนนเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทย ชนะคะแนนเพชรนำชัยสจโต้งปราจีน แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยอีกครั้งนะครับวันนั้นเพชรนำชัย วันนั้นเจ้าเพชรสังวานเนี่ยมาน้ำหนักเกิน ลดน้ำหนักไม่ไหวนะครับแล้วก็แพ้บนตาชั่ง ส่วนเกมการชกคู่นี้เบียดสูสีกันนะครับวันนั้น กรรมการก็รวบรวมคะแนนให้ทางด้านฉลามดำชนะคะแนนไปหลังจากครบยกเป็นรองประมาณสิบหนึ่งนะครับ มาดูคู่ชกนะครับวันนี้ภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์ จากสุรินทร์นะครับอายุสิบเก้าปี สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับสูงกว่ากันอยู่ประมาณสี่เซนติเมตร ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายปกรณ์พรสุรินทร์นะครับฟอร์มหลังของทางด้านภูมิใจไทยก็มี ชนะน็อกยกสี่เพชรทองขวัญกอซอยตัน แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรมงคลสิทธิ์สารวัตรเสือ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าขุนศึกสเดชพันธ์ ไฟสุดท้ายมาชนะน็อกยกที่สี่วุฒิกรสวนน้ำธารคีรีนะครับเข้ามารอต่อยในรอบรองชนะเลิศวันนี้ คู่นี้เคยชกกันมานะครับเมื่อ ปีเศษๆ ต่อยกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ครับครั้งนั้น ทางภูมิใจไทยนี่สูงยาวกว่านะครับวันนั้นเบียดเอาชนะคะแนนมา ได้อาวุธนี่ใกล้เคียงกันแต่ว่าลูกล้มลูกเบียดลูกขวางลูกใหญ่ ทำให้ภูมิใจไทยนี่เบียดชนะคะแนนมา วันนี้ต่อยกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ หลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยมวยรอบปูนเสือต่อยหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ วันนี้เลื่อนมาต่อยหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ ภูมิใจไทยได้สูงได้ยาวได้ใหญ่ ได้เปรียบรูปร่างนะครับฟอร์มการชกฝีมือใกล้เคียงกัน แต่ว่าวันนี้ภูมิใจไทยหน้าเสือไม่เป็นรอง ได้สูงได้ใหญ่นะครับอาวุธหนักแรง ลูกขวางลูกแทงลูกเสียบผมมองว่าได้เปรียบ มีโอกาสลุ้นเข้ารอบไปรอชิงชนะเลิศเป็นคนแรกนะครับ ผมให้เป็นทีเด็ดของรายการครับวันนี้ภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับมาดูคู่ที่สองของรายการนะครับเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทย หรือเจ้าเพชรสังวานสอสมานกาเมนเจ้าตรงตวยปอพินพัฒน์เดิมนะครับเด็กหนุ่มจากอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับอายุสิบเก้าปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ซ้อมอยู่ที่ค่ายสอสมานกาเมน เข่าในแข็งแกร่งครับตัวนี้ชอบแลกชอบเดิน ทีกรีก็เคยเป็นมวยดูเดือดของเวทีมวยช่องเจ็ดสีมาแล้วนะครับดูเดือดประจำปี ไฟก่อนที่ต่อยมา ชนะคะแนนให้กับก่อเต่านะครับชนะก่อเต่าก็ได้รับ พิจารณาเป็นคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์ด้วยนะครับมวยคู่นี้ต่อยชอบแลกชอบสวนนะครับ เดินออกอาวุธ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าเสือคิมกอรุ่งธนเกียรติ ชนะคะแนนก่อเต่าเพชรสมนึก แพ้คะแนนเจ้าฉลามดำในเกท่าศาลานะครับวันนั้นเป็นต่อเกือบสามสิบหนึ่ง แต่ว่าครบยกก็เป็นต่อสิบหนึ่งกรรมการให้แพ้มานะครับ ไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าก่อเต่าเพชรสมนึกนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยต่อยหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นี่คุมน้ำหนักเยอะครับเนื่องจากรูปร่างใหญ่กว่าเดิม คุมน้ำหนักเยอะลดยากต้องใช้วิทยาศาสตร์การแพทย์มาช่วยนะครับ ไฟนี้นี่ต่อย หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ น้ำหนักน่าจะดีขึ้นนะครับ ร่างกายร่างกายดี ฝีมือนี่ใกล้เคียงกันนะครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับเจ้าวุฒิกรสวนน้ำธารคีรี หรือเจ้า วุฒิกรปอเพชรศิรินะครับ มวยจากกระบี่นะครับอายุสิบแปดปี ส่วนสูงเท่ากันเลยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอเทียนโพนะครับ มีท่านกำนันเจเรเป็นผู้สนับสนุนอยู่ เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งครับตีนหน้าหนักแรง หมัดหนักศอกคมรวดเร็วครับมวยตัวนี้แต่ว่าการผ่านมวยน่าจะเป็นรองนิดๆนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าเพลิงพระการสอสราชีพ ชนะคะแนนไฟพิฆาตศิหลวงพี่น้ำฝน ชนะคะแนนเจ้าเพชรมงคลสวนหลวงรถยกไปต่อมาก็มาแพ้น็อกยกที่สี่ภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์ไปสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าเดชพาคินกำนันเชียรวัฒน์นะครับ มวยตัวนี้หลักเหลี่ยมดีฝีมือดีรวดเร็วจิตใจสู้ดีนะครับ มวยคู่นี้มาเจอกันทางด้านเพชรสังวาลนี่ได้กระดูก ได้เก๋ากว่าเล็กน้อยนะครับรูปร่างใกล้เคียงกัน ลูกหนักลูกแรงอยู่ที่เจ้าเพชรสังวาลนะครับแต่ว่าความรวดเร็วอาวุธหลากหลายทางด้านวุฒิกรสวนน้ำธารคีรี วันนี้นะครับ ถ้าทางด้านเพชรสังวาลเดินเข้าหานะครับ มีลูกต่อยท้องมีลูกต่อยหน้าสลับกันไป และมีศอกระยะประชิดนะครับลูกเข่านี่น่าจะใกล้เคียง แต่ว่า ดูทางด้านเพชรสังวาลนี่แกร่งกว่านิดๆแต่วันนี้นะครับจุด ผกผันจุดเปลี่ยนเกมน่าอยู่ที่หมัดนะครับหมัดศอกของ เจ้าเพชรสังวาล ถ้าต่อยท้องสลับใบหน้า มีศอกสลับ ผมมองว่าวุฒิกรวันนี้ลำบากแน่ครับ เจ้าเพชรสังวาลสอกาแฟมวยไทยหรือเจ้าตรงโตยปอพินพัฒน์ขวัญใจของอาจารย์ผมตลอดมานะครับวันนี้ เดินเข้าหามีลูกถีบนำแข้งขวานำนะครับมีหมัดมีศอกเสริมขวางหน้าดันแทง วันนี้ได้ไม่ยากครับ มวยรอบปูนเสือครั้งนี้ อาจจะเป็นมวยบุรีรัมย์กับมวยสุรินทร์ชิงกันก็ได้นะครับผมให้เป็นทีเด็ดไปที่เพชรสังวาลสอกาแฟมวยไทยครับ ครับแฟนคลับ ที่ติดตามนะครับคลิปนี้ ผมจะลงสองช่องนะครับเป็น YouTube อพรมเมืองดอกบัวนะครับแล้วก็อพรมช่องสำรอง เผื่อผมโดนบล็อกหรือโดนระงับไปก็มีอีกช่องหนึ่งแฟนคลับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจผมมาโดยตลอดขอให้โชคดีร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ